คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเคยศรัทธาหรือเคยเชื่ออะไรด้วยหัวใจที่เต็ม 100% ไหมครับ แต่ผู้ชายคนนี้ครับเขาเชื่อเรื่องนี้ เชื่อเรื่ององค์พญานาคด้วยหัวใจของเขา วันนี้พบกับเขาครับคุณการครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงครับถึงได้เชื่อเรื่องอะไรแบบเต็ม
ครับ
100% ขนาดนี้
ผมมีความเชื่อเรื่องเนี้ยมาตั้งแต่จะบอกตั้งแต่เกิดจำความได้ก็ได้ครับ
อย่างนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
ไม่แล้วมีใครมาบอกว่าต้อง เป็นยังไงถึงเชื่อหรือว่าต้องเชื่ออะไรยังไง
จะบอกว่าความสัมผัสใช่ไหมครับตั้งแต่เด็กๆเนี่ยคือผมตื่นนอนมาเนี่ยผมจะ
ครับ
อันเนี้ยอาจจะเป็นมโนภาพที่เราเห็นเองหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ผมจะเห็นคนที่แปลกหน้าอยู่ใกล้ที่นอนเราใกล้บ้านเราใกล้ใกล้ใกล้ที่นอนเราจนเราเนี่ย ร้องไห้
การสัมผัสได้ถึงพลังงานลี้ลับในตอนนั้น กลับเป็นจุดเริ่มต้นให้คุณการเชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นตามๆมาอีกหลายเหตุการณ์
ก็เลยทำให้ผมอะเข้าใจผมเลยเชื่อว่าพลังงานอะมันมีจริงอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม
ครับ
ตอนนั้นก็เลย
เป็นจุดเริ่มต้น
ก็เชื่อมาแล้วเริ่มมาเชื่อจริงจังเริ่มที่จะรู้เรื่องตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ใช่ เริ่มมาเชื่อจริงจังเนี่ยก็คือเริ่มรู้เริ่มมาสัมผัสเรื่องราวต่างๆว่าเฮ้ยมีการไหว้คนนั้นบูชาคนนี้บูชาสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรเงี้ยครับเกิดขึ้นเรื่อยๆจนมาต้องบอกว่าครอบครัวผมเนี่ยมีบ้านอีกที่หนึ่งที่เราทำเตรียมไว้ที่จะเตรียมไว้สำหรับอนาคตเราจะไปอยู่กันนะครับเป็นบ้านที่หัวหิน
อืม ครับ
นะครับทีนี้ก็จะเป็นที่แปลงใหญ่แปลงใหญ่พอสมควรทีนี้
ครับ
เงินไม่มีครับมีแต่ที่อย่างเดียวนะครับก็เลยเป็นแต่แค่ความฝันนะครับว่าเฮ้ยอนาคตเราจะมาอยู่กันที่นี่อะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม
ทีนี้มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งแนะนำว่า ให้สร้างศาลพระสยามเทวาธิราชที่แปลงนั้นเพราะว่าที่แปลงใหญ่ในป่าเป็นที่อยู่ในป่าอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ ครับ
สร้างศาลพระสยามเทวาธิราชแล้วจะรวยจะเฮงจะปัง ปรากฏว่าได้สร้างศาลนั้นขึ้นมาจริงๆครับสร้างศาลนั้นขึ้นมาจริงๆระหว่างที่ก่อสร้างเนี่ย ผมก็ยังอยู่ในช่วงของการเรียนมหาวิทยาลัย
ครับ
นั่งรถเมล์ครับไปเรียนมหาวิทยาลัย หลับในรถเมล์ครับ
อืม
หลับในรถเมล์ทีนี้ ในหัวในหูเนี่ยมันจะได้ยินถึงเกี่ยวกับการซื้อของก่อสร้างการ ดำเนินการก่อสร้างต้องทำลักษณะนั้นลักษณะนี้ลักษณะโน้น
คุณโฟกัสกับมันหรือเปล่าคุณก็เลยเอาเก็บมาเหมือนมาฝันมาอะไรเพราะว่าอย่างบางคน
ครับ
ถ้าตามหลักเราไปเจอนู่นเจอนี่แล้วเราโฟกัสอะไรกับมันแบบ
ครับอะฮะ อะฮะ ครับ
โฟกัสแบบเยอะๆอย่างเงี้ยครับว่าเราต้องทำอย่างเงี้ยมันจะเอากลับมาฝันอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ครับ แต่เสียงที่มันได้ยินเนี่ยมันไม่ใช่เสียงคนบ้านเราครับมันเป็นเสียงคนแก่เสียงคนที่เราไม่รู้จักอะครับสั่งเราอะครับ ว่าอยากได้สิ่งเนี้ยให้ไปบอกอยากได้สิ่งเนี้ยให้ไปบอกอะไรเงี้ยครับจนผมเข้าใจว่าผมเป็นบ้าพี่ ก็กลายเป็นว่า ได้ยินเสียงตลอดครับว่าสั่งให้อยากได้ลักษณะเป็นลายไทยแบบนี้อยากได้เป็นแบบนั้นแบบนั้น
อืมอยากได้แบบ
ซึ่งผมใช่ซึ่งผมเองเนี่ยไม่ใช่ผู้ดำเนินการ
นี้แบบนี้ ครับ
ผมเองไม่ใช่เจ้าของเงินครับ
ครับ
ครับผมเป็นน้องของพี่เป็นพี่สาวใช่ไหมครับเป็นคนทำผมเป็นน้องผมตัดสินใจไม่ได้
ครับ ครับ
เงินก็ไม่ได้มีที่จะทำอะไรเยอะแยะอะไรขนาดนั้นเลยครับเก็บไว้ครับเขียนใส่กระดาษครับเขียนใส่สมุด
ครับ อืม
วิธีการระบายคือวาดรูปมันออกมาครับเขียนใส่สมุดปิดไว้ครับ
ครับ ครับ
สมุดที่เรียนนั่นแหละครับ
ครับ
เสียงแว่วมาตลอดเรื่อยจนแบบเรียนไม่รู้เรื่องครับนั่งร้องไห้ครับเหมือนคนบ้านั่งร้องไห้ว่า
อืม
แล้วก็ มีสบถออกมาด้วยครับว่ามายุ่งอะไรกับเรามากมายอะไรเงี้ยครับซึ่งไปบอกเจ้าของเขาสิ
อืม เออๆๆ
ความอัดอั้นที่ดูเหมือนหมดความอดทนทำให้คุณการสับสนว่าเจ้าของเสียงนั้นต้องการสื่ออะไรกับเขากันแน่
ผมเอาซาวเบลใส่ครับ Walkman สมัยนั้นเนาะใส่ซาวเบลครับเปิดเพลงดังเลยครับเปิดเพลงดังมากครับ
อืมอาครับๆ
เสียงนั้นก็ยังคาอยู่ทำงานไม่ได้ครับ ลงไปนั่งใต้โต๊ะร้องไห้ครับมุดอยู่ใต้โต๊ะร้องไห้อยู่ในที่แคบๆจนพี่ๆที่ทำงานด้วยกันมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยร้องไห้แล้วก็บอกว่า
อืม
เนี่ยมันมีเสียงสั่งให้ทำที่บ้านนู้นน่ะตลอดเวลาเลยซึ่งทำอะไรไม่ได้
ครับ อืม
พี่สาวกลับมา แล้วก็มาถามว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย บอกว่าผมไม่อยากยุ่งไปคุยกันเอาเองอะไรเงี้ย
อืม
ไม่อยากยุ่งไปคุยกันเอาเองก็เลยส่งสมุดให้เขาดูครับ
ครับ
ปรากฏว่าสมุดที่ผมวาดเนี่ยเป็นแบบเดียวกันกับที่สร้างที่หัวหิน
สิ่งที่เกิดขึ้นได้สร้างความประหลาดใจให้กับตัวคุณการพี่สาวรวมทั้งพิธีกรของเราเป็นอย่างมาก
ใช่เป็นลักษณะเดียวกันกับที่สร้างที่กำลังก่อสร้าง
คุณวาดอยู่กรุงเทพ
ใช่
คุณเรียนอยู่แล้วคุณก็แบบได้ยินแล้วคือระบายเขียนไว้แต่ว่าไม่ได้เห็นหน้างานเลย
เขียนไว้ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
พี่สาวเป็นคนอยู่หน้างาน
ใช่
และไอ้ที่คุณเขียนเนี่ยมันตรงกับสิ่งที่
ครับ ที่สร้างขึ้นจริงครับ
โดยที่คุณไม่ได้ไปหน้างาน
ไม่ได้ไปสมัยนั้นยังไม่มีเฟซบุ๊กนะครับยังไม่มีที่แบบว่าที่เราจะมาดูว่าเอ๊ะวันนี้ทำอะไรอะไรไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วคุณก็ไม่เคยคุยกับพี่สาวว่าสร้างแบบไหน
ไม่รู้หรอกครับว่าสร้างแบบไหนใช่รู้แต่ว่าสร้างศาลผมเข้าใจว่าสร้างศาลหมายถึงเหมือนศาลพระภูมิพี่เข้าใจใช่ไหมครับ
ก่อนหน้านี้ อ๋อๆๆๆๆครับ
แต่สิ่งที่ออกมามันไม่ใช่ครับมันคือเหมือนบ้านหลังเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับสิ่งที่เราวาดออกมาก็คือบ้านหลังเล็กๆนั้น
โอ้
แปลกไหมครับ เนี่ยครับทำให้ผมเริ่มเชื่อมากขึ้น
เออ
เริ่มเชื่อมากขึ้น
แล้วยังไงครับเข้ามาสัมผัสกับองค์พญานาคอะไรยังไงได้เมื่อไหร่ตอนไหนครับ
องค์พญานาคเนี่ยมาหลังจากเหตุการณ์นี้ครับหลังจากที่เราสร้างศาลพระสยามเทวาธิราชเนี่ยสำเร็จเรียบร้อย
ครับ
เราได้สมประสงค์จริงๆครับตามปรารถนาจริงๆครับว่าเฮ้ย
อืม อืม
เราสามารถใช้หนี้ได้หนี้หลัก ค่อนข้างสูงครับ
เหมือนที่เขาแนะนำว่าถ้าสร้างก็จะเฮงก็จะมีเงิน
ใช่ ใช่ๆแล้วมันเป็นจริงๆครับมันเป็นจริงๆครับ
นู่นนี่นั่นใช่ไหม อาๆๆๆครับ
จากกู้มาทำนะครับยืมตังค์คนมาทำอะครับ
ครับ ครับ
ปรากฏว่ามีจริงๆครับทำได้มีธุรการงานรุ่งเรืองจริงๆครับ
ครับ ครับ
หลังจากนั้นมีอีกแล้วครับมีผู้ใหญ่เราก็ อยากให้คนไปดูอะเนาะไปไหว้อะไรเงี้ยฮะ
ครับ ครับครับ
แนะนำว่าเฮ้ยสถานที่มันใหญ่บ้านมันใหญ่ตรงเนี้ยเทวดาเยอะนะที่มาสักการะพระสยามอะไรเงี้ยมันอยู่ในป่าใช่ไหมครับ
ครับ
เทวดาเยอะนะที่มาสักการะเทวดาถ้าเราสร้างพระพุทธรูปเนี่ยให้เทวดาเราไม่ได้อยู่บ้านนี้บ้านนี้ไม่มีคนอยู่เราสร้างเทวรูปเนี่ย เอาไว้พระพุทธรูปไว้เนี่ยเพื่อให้เทวดามาสักการะเนี่ย แล้วมันจะดีนะพระพุทธองค์สูงสุดนะยังไงเราเป็นคนพุทธอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ทำครับ สร้างพระพุทธรูปแต่เขาขอว่าผู้ที่สื่อสารนะฮะขอว่า พระพุทธรูปเนี้ย บริเวณฐานเนี่ยขอให้เป็นรูปพญานาค
อ๋อ
ไม่เอานาคปกนะฮะขอเป็นรูปพญานาค
อาๆๆๆๆๆ
ขอเป็นรูปพญานาคพญานาคจะ
คือพระพุทธรูปอยู่บนพญานาค
ใช่ใช่ใช่
นั่งอยู่หรือยืนอยู่ครับ
ประมาณนั้นนั่งครับนั่งฮะแล้วก็ข้างล่างผม
อาๆแต่ไม่ใช่หน้าปกข้างหลังใช่ไหมครับคือแบบว่านั่ง
ช่าง ไม่ใช่ไม่ใช่
เหมือนเป็นฐานให้พระพุทธรูปนั่ง
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับก็คือข้างล่างที่ช่างออกแบบมาเป็นสระบัวเป็นบัวบึงบัวแล้วก็มีพญานาคโผล่ขึ้นมาหลังจากนั้นเนี่ยคือผมอ่ะในเมื่อเรามีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะเราก็จะบวงสรวงทุกปีบูชาทุกปีอะไรเงี้ยฮะ
ครับ อืม
ทีนี้ ก่อนจะถึงวันที่จะบูชาประจำปี
ครับ
ผมจะเรียกกันว่าถวายสักการะประจำปี
ครับ
โดยการถวายสังเวยชุดใหญ่ๆอะไรเงี้ยฮะ
อืมๆๆเหมือนบวงสรวงใช่ไหมครับอืม
แต่ ใช่ครับแต่ทุกอย่างจะเป็นไปตามกำลังที่เรามี
อาครับ
เช่น ปีนี้เรามีเท่านี้ เราจะทำเท่านี้
ครับ
ปีหน้าเรามีมากกว่านี้เราจะทำมากกว่านี้
อืม
แต่มันก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็คืองานมันก็จะถูก ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยตามกำลังทรัพย์ที่เราได้
แสดงว่าท่านก็ให้ตลอดสิถ้าอย่างงั้นน่ะ
อันนี้คือจากเริ่มต้นจากก่อนที่พญานาคจะเข้ามาอยู่ในบ้านที่เราบูชาจริงจังนะฮะจนปีนั้นเราก็จะใกล้จะถึงงานแล้ว
ครับ อืม
ไม่กี่วันจะถึงงานแล้ว
ครับ
ปังขึ้นมาครับงานสำเร็จครับพี่สั่งขุดสระขึ้นมาเลยครับเพื่อจะทำให้เสร็จทันบวงสรวง
โชคลาภวาสนาและบารมีที่เกิดขึ้นกับคุณการครั้งแล้วครั้งเล่าก็ทำให้เขาต่อยอดการทำบุญใหญ่นับครั้งไม่ถ้วนรวมถึงครั้งนี้ด้วย
มันเป็นสัจจะเนาะ
นี่ฮะผมจะบอกว่าการบูชาเทวดาเนี่ยคือสัจจะบารมีสำคัญครับต้องมีสัจจะครับ
คือ ครับ เอาอย่างงี้
ครับ
เคยขออะไรจากองค์ท่านแล้วได้แบบว่าหนักๆเป็นชิ้นเป็นอันอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ก็อย่างที่บอกครับว่าผมมองว่าเทวดาพญานาคเป็นหุ้นส่วนของบริษัทเป็นหุ้นส่วนของชีวิตใช่ไหมครับ
ครับ
ธุรกิจที่ทำในครอบครัวนะครับสำเร็จจากพรพระองค์ครับ
อืม อ
ใช่เราเชื่อคือบางคนก็ถามว่าเรางมงายครับทำไมถึงมาเชื่ออะไรที่มองไม่เห็นอะไรก็ไม่รู้
ื ม ครับ ครับ
ทีนี้ผมก็เลย ผมเป็น จะบอกคนรุ่นใหม่นะพี่ดังนั้นแล้วเนี่ยผมก็มองว่า ศาสดาของเราเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่ไหมฮะ
ครับ
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเราเชื่อมั่นพระองค์ใช่ไหมครับว่าพระองค์เนี่ย
ครับ
ไม่พูดปดแน่นอนแต่พระองค์บอกว่า
อืม
มีพญานาค
อืม
พญานาคมีตัวตนพญานาคมีจริงมีในพุทธประวัตินะครับแม้กระทั่งพุทธเจ้าหลายๆพระองค์เคยอุบัติเกิดเป็นพญานาค
อืม
เราเชื่อพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่ามีพญานาคพญานาคมีจริงผมก็เลยเชื่อว่าพญานาคมีจริงโดยที่ผมไม่เคยเห็นครับ
คนบางคนเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นก็ไม่ใช่เรื่องผิดแต่อย่างใดถ้าความศรัทธานั้นทำให้เขาคิดดีทำดีและสัมผัสกับสิ่งดีๆอยู่เสมอ
ครับวันนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับ
นะครับ <chuckles> ครับ
ด้วยศรัทธาแล้วก็สัจจะ
ใช่ครับ
ถ้าคุณมี อย่างน้อยๆมันก็เป็นพื้นฐานแห่งความสำเร็จให้คุณไปแทบเกินครึ่งแล้วล่ะ
ใช่ครับคือผมจะบอกว่าคนเราเนี่ยนะครับที่ขาดเราขาดอะไรฮะเราขาดพลังใจใช่ไหมครับเราขาดพลังใจใช่ไหมครับเทวดาขาดอะไรครับ
นะครับ ครับ อืม
ขาดการสร้างบุญด้วยถาวรวัตถุที่จะดูแลบำรุงศาสนาในตามความเชื่อว่าอย่างนั้นใช่ไหมครับเราทำได้ครับ
ครับ
เราทำได้ในสิ่งที่เราทำได้ครับท่านทำได้ในสิ่งที่ให้กำลังใจเราครับในการให้พรที่เรารู้สึกมีกำลังใจในการทำงานครับ
อืม ครับ
ดังนั้นวินวินครับพี่
<chuckles>
นะครับมาด้วยกัน
เก่ง ไม่สู้เฮงเฮงไม่สู้โชค
ครับ ใช่ ใช่
โชคไม่สู้คนมีของ
แพ้คนมีของครับอันนี้พี่ชายผมบอกไว้ครับ
<laughs> โอเคครับขอบคุณคุณการมากครับขอบคุณครับครับครับ
อะฮะ ครับยินดีครับยินดีครับ